สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ compassion compassion แปลว่าความเมตตาสงสาร ความเห็นอกเห็นใจ ความห่วงใยเอาใจใส่ พระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่9ข้อ36นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่9ข้อ36โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้า และเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรฝูงชน ก็ทรงสงสารเขาทั้งหลาย โปรดฟังอีกครั้งครับและเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรฝูงชน ก็ทรงสงสารเขาทั้งหลาย คำว่าสงสารในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือคำว่า compassion พี่น้องครับก่อนอื่นผมจะแนะนำชีวิตของคนคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าวิลเลียมแครี หลายคนอาจจะฟังและคุ้นๆนะครับว่าวิลเลียมแครีนี่เป็นใคร แท้จริงแล้ววิลเลียมแครีนั้นเป็นช่างซ่อมรองเท้าครับ ขณะที่วิลเลียมแครี หรือเรียกสั้นๆว่าวิลเลียม นั่งซ่อมรองเท้าอยู่บนม้านั่ง ซึ่งมีลูกโลกจำลองตั้งอยู่ตรงหน้าเขา พระเจ้าได้ใส่ภาระใจอันใหญ่หลวง ต่อผู้ที่หลงหายให้แก่เขา ให้เขาเกิดความสงสารเห็นอกเห็นใจ เกิดความห่วงใยเอาใจใส่จิตวิญญาณของเขา และความสงสารนี้ที่เคยเกิดขึ้น ในใจขององค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระเยซู ทอดพระเนตรเห็นฝูงชน และนั่นแหละครับคือเป็นความเห็นอกเห็นใจอย่างเดียวกัน แน่นอนครับ ถ้าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะช่วย คนต่างๆหรือคนอื่นๆคนนอกศาสนาคนไม่เชื่อพระเจ้าให้รอด พระองค์ก็จะทำได้โดยไม่ต้องใช้เราก็ได้ เป็นที่แน่นอนแน่ใจได้ครับว่า พระเจ้าทรงทำสิ่งสารพัดได้โดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือของมนุษย์ และไม่ต้อง อาศัยความช่วยเหลือของคุณและผมและแน่นอนครับไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากช่างซ่อมรองเท้าหนุ่มอย่างวิลเลียมแครีก็ได้ แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงทำเช่นนั้นครับ พระเจ้าทรงนำสาวกที่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยจากเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง พระเจ้าทรงเรียกเขาและฝึกเขา และใช้เขาให้เริ่มยุคใหม่ของพันธกิจมิชชันนารี พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่าคนที่พระเจ้าใช้ยิ่งใหญ่ มากๆครับ และพระเจ้ามีแผนการ ยิ่งใหญ่สำหรับคนเหล่านั้น ในขณะที่วิลเลียมแครี ไม่ได้เข้าโรงเรียนศาสนศาสตร์ ไม่ได้มีความรู้เรื่องศาสนศาสตร์ระบบ หรือพันธกิจการศึกษาใดๆแต่คุณสมบัติอย่างหนึ่งครับซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษ ที่ทำให้เขาพร้อมในการรับใช้ ก็คือความรัก หรือความเมตตาสงสารนี่เอง compassion นี่แหละครับ คือเป็นสิ่งที่ทำให้เขา รักดวงวิญญาณของผู้คนเหมือนกับที่พระเยซูทรงรัก และความรักที่เขามีต่อพระเยซูคริสต์อย่างสุดหัวใจ พี่น้องครับ มันก่อเกิดความรักความเมตตาความสงสารที่เขามีต่อคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าในดินแดนอันไกลโพ้น ผมได้พูดไปแล้วนะครับขณะที่วิลเลียมแครีนั่งซ่อมรองเท้าอยู่และเขาก็มีลูกโลกจำลองตั้งอยู่ตรงหน้าเขา และพระเจ้าก็ได้ใส่ภาระใจมากยิ่งใหญ่มากครับ ภาระใจนี้เป็นภาระใจที่มีต่อผู้หลงหาย ภาระใจที่มีต่อผู้คนที่เขาไม่รู้จักในดินแดนที่ห่างไกลมากๆความสงสารหรือ compassion ที่เกิดขึ้นในใจขององค์พระเจ้านั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของวิลเลียมแครีเหมือนกัน พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่งเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของวิลเลียมแครี พี่น้องครับไม่ใช่เราทุกคน แม้แต่ในแวดวงคริสตจักรของเราที่ทำ mission เราตั้งคริสตจักรลูกเราตั้งสารธรรมเราตั้งจุดประกาศเราตั้งสถานประกาศคริสตจักรแบบเรานี่นะครับ ชาวบ้านเขาเรียกว่าคริสตจักร Evangelical Evangelical แปลว่าคริสตจักรที่รักการประกาศ Evangelical คือกลุ่มของคริสตจักรที่เชื่อว่าคนที่ไม่เชื่อในพระคริสต์จะต้องพินาศ และนี่คือความเชื่อตามพระวจนะของพระเจ้านะครับ ว่ามีทางเดียวที่ไปถึงพระเจ้าได้ก็คือพระเยซูคริสต์ แต่ว่ามีความเชื่อหนึ่งครับที่กำลังแพร่หลายระบาดอยู่ในเวลานี้ เป็นความเชื่อ ที่เรียกว่า universalism Universal แปลว่าจักรวาล Universal แปลว่าสากล สากลจักรวาลครับ ความเชื่อแบบเนี้ยเขาเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ทุกคนต้องรอด มนุษย์ทุกคนจะต้องได้รับความรอด หลายคนรู้สึกว่าความรักของพระเจ้าจะมีชัยเหนือพระพิโรธของพระองค์ ความรักของพระเจ้าจะมีชัยเหนือความ บริสุทธิ์ของพระองค์ ในท้ายที่สุดแล้ว พระองค์จะช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอด เราไม่ได้จะโจมตีแรงจูงใจของคนที่เชื่อแบบนี้นะครับแต่คำถามที่สำคัญก็คือว่า นี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์สอนหรือเปล่า นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูและอัครทูตสอนอย่างชัดเจนหรือเปล่า เป็นคำตอบก็คือ ไม่มีพระคัมภีร์ตอนไหนเลยครับที่บอกว่า หรือบอกเป็นในนะครับว่าคนที่ไม่เชื่อจะรอด แต่บอกชัดเจนครับว่าคนที่ไม่เชื่อจะพินาศ และเขาเชื่อศรัทธาในเรื่องอะไรครับ เขาเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วยรอดของเขา นี่นะครับ คือหัวใจของข่าวประเสริฐครับ เพราะว่าเราเป็นคนบาปโดยกำเนิด เราเป็นคนบาปตามธรรมชาติบาป และท่านอัครทูตเปาโลกล่าวไว้ชัดเจนครับว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เราต้องพูดอย่างนี้บ่อยๆนะครับ เราต้องท่องให้ขึ้นใจ และเราจะมีความเชื่อความศรัทธาและจะนำไปสู่การประกาศ และเพื่อที่เราจะมี compassion ครับเรารู้สึกสงสารเขา เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าทุกคนทำบาปและทุกคนต้องพินาศ ท่านอัครทูตเปาโลกล่าวว่าคนที่เคยได้ยินพระกิตติคุณนั้นไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่เคยได้ยิน เพราะเราทุกคนล้วนเป็นคนที่ต้องพินาศเหมือนกันหมดครับ เพราะเราทุกคนล้วนเป็นคนบาปครับ พระคัมภีร์ประกาศว่าคนทั้งโลกเป็นนักโทษของบาป และความจริงข้อนี้เองทำให้พระเจ้าสามารถประทานพระเมตตาความรัก ความสงสารแก่ทุกคนที่ยอมรับความรักความสงสารของพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือพระคุณครับ เราทั้งหลายเป็นคนบาป เป็นคนที่ต้องโทษ และเราสามารถที่จะรับพระเมตตา ซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้ากับทุกคนที่ยอมรับความเมตตานี้เอง ฉะนั้นพี่น้องครับ ก่อนที่เราจะจบวันนี้นะครับผมอยากจะมุ่งและก็เน้นพี่น้องครับในเรื่องของแนวความคิดตามพระคัมภีร์ แนวความคิดตามพระคัมภีร์ที่จะตอบ ว่าความเชื่อแบบที่นำไปถึงความรอด ซึ่งไม่ใช่เป็นความรอดสากลหรือ universalism ของคนหลุ่มเหล่านี้ เกิดจากพระวจนะของพระเจ้าดังต่อไปนี้ครับ พระวจนะตอนแรกก็คือคำตรัสของพระเยซูที่ว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา พระคัมภีร์ตอนนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่6นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่6ซึ่งเป็นจริงในทุกสถานการณ์ ในทุกๆเวลา พระคัมภีร์ตอนที่2นะครับ พี่น้อง จะต้องท่องให้ได้นะครับ ยอห์นบทที่3ข้อที่5ครับพระเยซูตรัสว่า ถ้าใครไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณคนนั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ พระเยซูทรงมีข้อยกเว้นอยู่ในใจที่ไม่ได้บอกกับเราหรือเปล่าครับ ผู้ที่ไม่เชื่อในพระองค์จะบังเกิดใหม่โดยอัตโนมัติหรือเปล่าครับถ้าเขาไม่ได้ยอมรับพระเยซู แน่นอนครับ คนที่เกิดจากน้ำและพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนนั้นก็เข้าแผ่นดินพระเจ้าได้ แต่ถ้าใครไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณ คนนั้นจะเข้าแผ่นดินพระเจ้าไม่ได้ การบังเกิดใหม่นั้นไม่ได้เกิดโดยอัตโนมัติใน คนที่ไม่เชื่อนะครับ แต่จะเกิด โดยอัตโนมัติสำหรับคนที่เชื่อ พระคัมภีร์ตอนที่3ครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ12ครับ เอเฟซัสบทที่2ข้อ12จงระลึกว่าตอนนั้นพวกท่านเป็นคนไม่มีพระคริสต์ อยู่ในโลกนี้อย่างไม่มีความหวังและปราศจากพระเจ้า โปรดฟังกันนะครับ จงระลึกว่าตอนนั้นพวกท่านเป็นคนไม่มีพระคริสต์อยู่ในโลกนี้อย่างไม่มีความหวังและปราศจากพระเจ้า อัครทูตเปาโลท่านหมายความว่าไงครับ ท่านหมายความว่าท่านกำลังย้ำเตือนกับคริสเตียนชาวเอเฟซัสถึงสถานภาพของพวกเขาครับ สถานภาพอะไรครับสถานภาพของพวกเขาเมื่อครั้งที่ยังไม่ เป็นผู้เชื่อก็คือตอนที่ก่อนที่เขาเชื่อนั้น พวกเขาไม่มีพระเยซู ไม่มีพระคริสต์เขาไม่มีหวังครับ เขาไม่มีพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ความรอดนั้นต้องผ่านมาโดยความเชื่อศรัทธาในพระเยซูเท่านั้น วันนี้นะครับได้แค่3ข้อนะครับพรุ่งนี้เราจะต่อกันนะครับ พี่น้องครับสิ่งนี้จะต้องพูดกันบ่อยๆจะต้องทบทวนบ่อยๆเพื่อที่ความเชื่อของเราจะลงหลักมั่นคงครับ มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง stand firm ยืนหยัดมั่นคงครับในพระวจนะของพระเจ้าซึ่งจะนำไปถึง compassion ก็คือ ใจที่สงสารครับเพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นไม่มีทางรอดอื่นไม่มีนามอื่นซึ่งช่วยให้เราไหลรอดได้เว้นไว้แต่นามขององค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้พวกข้าพงหลาย ได้ยินถึงพระกิตติคุณ ที่เป็นพระกิตติคุณซึ่งเป็นทางแคบ มีคนเดินผ่านน้อย ตามหลักคำสอนของพระเยซู ทางแคบนั้นมีคนเดินน้อยทางกว้างมีคนเดินมาก ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาช่วยข้าพงหลาย อย่าให้ข้าพงหลายนั้นจะหลงและประนีประนอมกับหลักคำสอนที่เทียมเท็จ ประนีประนอมกับความเชื่อที่ผิดจากพระวจนะของพระเจ้า และขอให้ข้าพงหลายนั้นจะมีจิตใจที่สงสาร ขอประทานจิตใจ ที่เป็น compassion ให้กับข้าพงทั้งหลาย เป็นจิตใจที่ห่วงใยจิตวิญญาณของคนอื่น ขอจิตใจที่เอาใจใส่คนอื่นอยากจะเห็นคนอื่นมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากจะเห็นคนมากมายมารู้จักกับพระเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาข้าพงทั้งหลายด้วยเถิด ให้พวกหลายนั้นเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ และข้าพงทั้งหลาย หากว่าไม่ประกาศพระวจนะของพระองค์บอกว่า วิบัติจะเกิดกับ ตัวของข้าพง ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะให้พวกหลายได้เห็นถึงความสำคัญของการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า เห็นถึง ความพินาศที่จะมาถึง คนที่ไม่ได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ขอให้จิตใจแห่งความสงสาร จิตใจแห่งความเห็นอกเห็นใจ จิตใจแห่งความห่วงใยเป็นของพวกข้าพหลายด้วยเถิด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
เราสู้ยอมตายเพื่อทานโลหิตประเสริฐลังไหล เพื่อล้างชำระ วิญญาณไถ่ทอดให้เกิดใจใหม่ เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใดถวาย เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใดถวาย ปราสาทแห่งพระบิดา บัลลังก์รุ่งเรืองของเรา สู้ทิ้งมาสู่โลกา รับทุกข์ลำบากเปลี่ยวเปล่า เราทิ้งยศศักดิ์ทั้งหมดสูญเปล่าท่านทิ้งอะไรเพื่อเรา เราทิ้งยศศักดิ์ทั้งหมดสูญเปล่า ท่านทิ้งอะไรเพื่อเรา เราสู้ทนทุกข์แรงร้ายเหลือที่จะพันนา ทนความราวีจนตายให้ท่านรอดภัยนานา เพื่อท่านเราทนความอายเหลือกล่าวท่านทนอะไรเพื่อเรา เพื่อท่านเราทนความอายเหลือกล่าวท่านทนอะไรเพื่อเรา เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใด ถวาย เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใดถวาย เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใดถวาย เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใดถวาย